ซึ่งเราก็เห็นใช่ไหมครับว่าทั้งอารมณ์ทั้งความรู้สึกของฮาแลนด์มัน มันเดือดดาลมากครับ ซึ่งเขามีสิทธิ์เป็นแบบนั้นครับ มีสิทธิ์ ที่จะออกอาการแบบนั้นได้ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับเพราะว่าตัวเลือกของเป๊ป แนวแนวรับเนี่ยมันสวิงตลอดเวลาเลยครับ ผู้เล่นบาดเจ็บเยอะตัวที่มีอยู่ก็อาจจะไม่ฟิต เพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเห็นกันบ่อยครั้งนัก ว่าแมนซิตี้ทีมนี้ จะแพ้ สี่ นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista นะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ช่องทางของเรา Main Stand Thailand นะครับ ณ เวลานี้ครับ ในช่วงพักเบรกทีมชาติ ผมว่าหนึ่งในทีมที่ถูกพูดถึงนะฮะ ในวงการสื่อหรือการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ย หนีไม่พ้นแชมป์เก่าครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่เคยเห็นกันบ่อยครั้งนัก ว่าแมนซิตี้ทีมนี้ จะแพ้ สี่ นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยครับ เรื่องใหญ่ และ แปลกประหลาดมากครับ หลายคนก็ตั้งคำถามครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราลงรายละเอียดกันไปครับ แล้วลองไล่เลียงกันดูหน่อยว่าเหตุและผลหรือแนวทางที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไร แล้วมันมีแง่มุมไหนบ้างที่แมนซิตี้นั้นจะกลับมาอยู่ในจุดที่พวกเขาควรจะต้องอยู่ ติดตามที่นี่พร้อมๆกันนะครับ แน่นอนครับคนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคนแรกก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลา นี่คือการแพ้สี่นัดติดต่อกันครั้งแรกของเขานับตั้งแต่มาคุมแมนซิตี้ครับ แต่ถามว่าเป๊ปเคยเจอสถานการณ์ในการแพ้สี่นัดติดต่อกันหรือมากกว่านั้นมาบ้างหรือเปล่า มีครับ โดยเฉพาะในช่วงของการเป็นนักเตะในช่วง ท้ายๆของการทำอาชีพนักฟุตบอล ซึ่งถ้ามองในมุมนี้ครับเป๊ปไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ขนาดนั้น กับการแพ้สี่นัดรวดนะครับ เพราะเขาเคยมีประสบการณ์นี้มาก่อนครับ เพียงแต่ คนวงนอกที่มองเข้ามาเนี่ยมันดูผิดปกติไปหน่อย ซึ่งเป๊ปบอกว่าต่อให้คุณจะแพ้สี่นัดหรือแพ้สามนัด มันก็ไม่ใช่เรื่องน่ายินดีเท่าไหร่หรอก แต่สุดท้ายแล้วมันคือเรื่องปกติธรรมดาครับ ของการแข่งขัน ไม่ว่าคุณจะแข่งขันอะไรก็ตามแต่ แล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นว่า โอ้โห นี่คือยุคของการล่มสลายของแมนซิตี้ในยุคของเป๊ปขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่า เป๊ปบอกไม่ครับ ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย เขาบอกว่าถ้าเราเล่นแย่นะฮะผมคนแรกนี่แหละที่ต้องบอกว่าโอ้ เราเล่นไม่ดีเลยเราแย่มาก ไม่เอาไม่ชอบแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงขั้นว่าอืมมันจะเข้าสู่ยุคของการล่มสลายแล้วจริงๆหรือเปล่าไม่ถึงขั้นนั้นครับเพราะการแพ้ในการแข่งขันคือเรื่องปกติที่คุณต้องรับมือกับมันให้ได้ผู้คนอาจจะคิดว่าเออซิตี้ถึงยุคล่มสลายแล้วแต่สำหรับตัวผมไม่เลยครับมันคือเรื่องธรรมดา เราชนะมาตั้งเยอะเราจะผ่านมันไปได้เหมือนทุกครั้งนั่นแหละตอนนี้ผมแค่ต้องการให้นักเตะของผมพักอย่างเต็มที่แล้วกลับมาอย่างไรก็ตามครับใน บทวิเคราะห์บทวิจารณ์ต่างๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าเรามองว่าการแพ้เป็นเรื่องปกติ จะสี่นัดจะหนึ่งนัดมันก็คือเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเราดูรายละเอียดทั้งสี่เกมของแมนซิตี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะเห็นคล้ายๆกันนะครับ ว่ามันไม่ใช่แพ้เพียงแค่ผลลัพธ์แต่แพ้ทั้งวิธีการแพ้ทั้งคุณภาพ แพ้ทั้งเชิงกลยุทธ์ ซึ่งปกติแมนซิตี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ครับอาจจะมีจังหวะผิดพลาดบ้างแพ้อะไรเงี้ยนะฮะแต่รูปเกมเนี่ยยังสามารถ control ไว้ได้อยู่แต่กับสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยบางครั้งให้กลยุทธ์ทำไมทำไม่ได้เฮ้ยบางครั้งคุณภาพที่มันเคย เคยโดดเด่นทำไมมันลดระดับลง ถ้าจะตอบแบบง่ายๆครับเราก็พอจะรู้ใช่ไหมครับว่าซีซั่นนี้ปัญหาใหญ่ของแมนซิตี้คือการขาดหายไปของโรดรีครับห้องเครื่องทีมชาติสเปนเจ้าของบัลลงดอร์คนล่าสุด พักยาวปิดเทอมเลยครับซึ่งมันก็ค่อยๆเปิดแผลมาครับในช่วงแรกๆเนี่ยตัวทดแทนนะไม่ว่าจะเป็นอิลกายกุนอันหรือมาเตโอโควาชิชเองก็ตามแต่มันอาจจะอยู่ในสภาวะ แรงเฉื่อยครับคือเข้ามาแล้วเออเฮ้ยยังทำได้อยู่เพราะผลงานโดยรวมมันยังขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปแหละครับด้วยคุณภาพณตรงนั้นเนี่ยหลายๆคนเริ่มคิดถึงแล้วครับว่า เมื่อไม่มีโรดี้เกมแดนกลางของแมนซิตี้มันไม่กระชับเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่ใช่ความลับอะไรนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปในเปอร์เซ็นต์ชนะนะครับของแมนซิตี้ถ้าหากนับตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับก็คือ สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับ แมนซิตี้ชนะถึง เจ็ดสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อมีโรดี้อยู่ในสนามแต่ถ้าไม่มีพวกเขาชนะเพียง ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แค่นี้ก็เห็นช่องว่างแล้วนะฮะพูดง่ายๆเลยก็คือถ้ามีโรดี้อยู่ก็คงไม่แพ้แบบสี่นัดติดต่อแบบนี้คือมันหมายความว่าไอ้รูปเกมวิธีการผลลัพธ์ค่อยว่ากันแต่มันจะไม่มีทางแบบแย่ถึงขั้นแพ้สี่นัดรวดแบบนี้แน่นอนครับซึ่งไม่มีตัวควบคุมตัวคุมจังหวะบางครั้งช่องทางต่างๆมันเปิดให้กับคู่แข่งมากขึ้นจังหวะได้เปรียบสำคัญการตัดสินเกมต่างๆมันขาดคนคนที่คอยแบบควบคุมอะ conductor อย่างเช่นในเกมที่เจอสปอร์ติ้งครับถึงแม้ว่าซิตี้อาจจะครองบอลได้สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โดนยิงถึงสี่ลูกครับส่วนในเกมเจอไบรตันสถิติการครองบอลมากกว่าเหมือนเดิมครับแต่ไบรตันก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในพื้นที่สุดท้ายมีโอกาสยิงประตูอยู่เรื่อยๆมันบ่งบอกว่าช่องว่างจากกลางสนามมาถึงแนวรับเนี่ย มันเข้าถึงพื้นที่อันตรายของแมนซิตี้ได้ง่ายขึ้นครับเมื่อไม่มีโรดี้ แน่นอนครับ เขาคือคน เหมือนคอยจัดการทุกสิ่งอย่าง คอย เก็บกวาด ทำงานอยู่ข้างหลังตลอดเวลา ทีมเสียการครอบครองบอลยากมากเมื่อมีเขาอยู่ หรือในจังหวะที่เพื่อนเจอสถานการณ์ที่มันคับขัน โรดี้ก็จะเข้าไปเพื่อคอยประคองได้ เช่นเดียวกับในเรื่องของเกมรุกที่ช่วงหลัง เราก็เห็นใช่ไหมฮะว่าโรดี้นั้นยกระดับตัวเองขึ้นมา มีส่วนร่วมกับเกมรุกสูงขึ้น ซึ่งสิ่งที่คาดหวังได้ก็คือ คนที่เหลืออยู่นั่นแหละครับ ต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อสามารถทดแทนได้ โอเคไอ้ความพิเศษเนี่ยมันอาจจะถูกวางไว้ตรงนั้นครับ เพราะว่า น่าจะยากครับ ถ้าจะหากองกลางสักคนหนึ่งณปัจจุบันนี้ มีคุณภาพเทียบเท่ากับโรดรี แต่ในเมื่อเขาไม่อยู่อ่ะ มันเป็นเงื่อนไขที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เพราะฉะนั้นคนที่เหลือนั่นแหละครับ ที่ต้องพยายามยกระดับตัวเองขึ้นมา ไมก้าริชาร์ดนะครับ หนึ่งใน commentator ณปัจจุบันนี้ ก็ออกมาพูดประมาณว่า ในเมื่อทีมของคุณเสียกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกณปัจจุบันไป คุณต้องเจอแรงกดดันอยู่แล้วครับ และตอนนี้เนี่ยนักเตะของแมนซิตี้ก็กำลัง เจอสภาวะตรงนั้น พวกเขาพยายามเล่นแบบเดิม เล่นง่ายๆ ต่อบอล จับจ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ แต่บางครั้งครับ เมื่อคุณขาดตัวพิเศษไป คุณต้องเพิ่มเติมความพิเศษเข้าไปด้วยครับ และโดยเฉพาะ สถานะของการเป็น ยอดทีม เพราะซิตี้คือทีมระดับนั้นอยู่แล้วครับ ยิ่งถ้าคุณขาดโรดี้ไปหลายเดือนแบบนี้ สิ่งที่พวกเขาควรทำก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้คนที่เหลืออยู่ หรือคนที่อยู่ในสนามเนี่ยช่วยกันมากขึ้น ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อ ทดแทนกับคนที่หายไป และเราแหงนมองหน้าไปข้างบนครับ เออร์ลิง บรอฮาลันด์แน่นอนครับสถิติความเป็นปีศาจของฮาลันด์เนี่ยมันยังคงอยู่ครับ และทุกครั้งที่ผลลัพธ์ออกมานะครับ แพ้มาสี่เกมติดต่อกันเนี่ย ซึ่งเราก็เห็นใช่ไหมครับว่าทั้งอารมณ์ทั้งความรู้สึกของฮาลันด์มัน มันเดือดดาลมากครับ ซึ่งเขามีสิทธิ์เป็นแบบนั้นครับ มีสิทธิ์ ที่จะออกอาการแบบนั้นได้ เพราะดูเหมือนว่าเขาแบกรับความรับผิดชอบในการทำประตูเนี่ยมากเกินไป แม้ว่าจะยิงได้ตามมาตรฐานในระดับสูงอยู่แล้วนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาครับ ตอนเปิดฤดูกาลนะฮะตัวเขาเพิ่งทำสถิติใหม่ด้วยการเป็นผู้เล่นยิงครบ เจ็ดสิบห้า ประตูในลีกได้เร็วที่สุด โดย สิบสอง ประตูจากจำนวนทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นในช่วง สิบเอ็ด เกมแรกของฤดูกาลรวมทุกรายการนะครับ แต่หลังจากนั้น เราก็เห็นครับว่าทุกอย่างมันก็ค่อยๆลดระดับลง ฮาแลนด์ถูกคาดหมายว่าจะเป็น เดอะแบก ของการทำประตูอยู่เสมอครับ เพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคนที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระ มันมีน้อยเกินไปครับ และถ้ายิ่งมองไปที่ตัวเลขสถิติยิ่งเห็นชัดครับถัดจากเออร์ลิง บราฮาแลนด์ที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมนะฮะอันดับรองลงมายิงได้คนละสามประตู ซึ่งสองคนนั้นคือยอสโก กวาดิโอกับมาเตโอ โควาชิช ไม่ได้เป็นผู้เล่นในแนวรุกเลยครับเป็นกองกลางกับกองหลังด้วยซ้ำ แล้วก็ถัดลงไปอีกจอห์นสโตนครับทำได้สองประตู ก็กองหลังอีก และถ้ามองไปถึงในแนวรุกแดนบนล่ะ มีใครที่ช่วยฮาแลนด์ได้บ้าง ปรากฏว่าถ้าไม่นับฮาแลนด์นะครับ มีนักเตะเกมรุกของแมนซิตี้เพียงแค่คนเดียวครับที่ยิงมากกว่าหนึ่งประตู เชอร์มี่โดกูครับยิงไปสองลูก ที่เหลือไม่มีเลยครับ หนักหน่วงครับ ถ้าเรามองถึงตรงนี้นะฟอร์มของฟิลโฟเดนยังไม่กลับมาครับซีซั่นที่แล้วแม้ว่าจะยิงไปถึงสิบเก้าประตูแต่ซีซั่นนี้มาถึงตรงนี้เราก็ต้องยอมรับครับว่า โฟเดนดูเงียบไปหน่อยอยู่คายกุลการ ที่อาจจะคาดหวังในจังหวะสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษอยู่ในพื้นที่อันตรายอยู่เสมอ แต่ด้วยวัยด้วยสังขารด้วยสภาพร่างกายณตอนนี้ไม่ใช่ กุนโดกันเมื่อสักสองหรือสามปีที่แล้วแน่ๆ แบโรซิวา อาจจะมีส่วนร่วมกับเกมเยอะครับ แต่จังหวะจบสุดท้ายเนี่ย โดยเฉพาะการยิงประตูเนี่ย อาจจะน้อยไปหน่อย หรือ ซาวินโย แข้งตัวใหม่ก็ได้ความหวือหวา ปราดเปรียววูบวาบ แต่ยังจับต้องแบบผลงานรูปธรรม ผมว่าก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ ไล่เลียงไปถึงอย่างแจ็คเกริชก็ได้ครับอาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บ วนเวียนอยู่เรื่อยๆสุดท้ายแล้วเนี่ยหันไป ในแนวรุกข้างบนเนี่ย มันแทบจะไม่มีตัวช่วยเออร์ลิงบราฮาแลนด์เลยครับในการผลิตสกอร์ ซึ่งถ้าย้อนกลับไป ปีก่อนที่ผ่านมาอย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็ ก็ยังมีฮูเลียนอัลวาเรสครับปีหนึ่งทางเลือก ในวันที่อาจจะต้องสลับกันเล่นหรือในบางวันที่แบบเล่นพร้อมกันเลยฮาแลนด์ยืนสูงอัลวาเรสยืนต่ำยืนคู่กองหน้าก็เคยมีเป็นหนึ่งในคนที่แฟนเรือใบอาจจะแอบคิดถึงอยู่ครับเพราะไม่มีคนเข้ามาแบ่งเบาภาระจากเออร์ลิงบราฮาแลนด์เลยซึ่งสุดท้ายฮาแลนด์ก็เลยต้องแบกทุกสิ่งอย่างนั่นแหละครับลงเล่นแทบทุกเกมแม้แต่ในตอนที่เขาอาจจะแบบ feeling อาจจะไม่เหมือนเดิมความมั่นใจสมาธิอะไรต่างๆนานาแต่สุดท้ายก็ต้องลงครับเพียงตรงนี้ผมว่ามันน่าสนใจ ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะ จะแก้ไขมันอย่างไรเพราะว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติมาสุดท้ายแล้วตัวเลือกแดนบนเนี่ยหรือหน้าเป้าเนี่ย ก็ยังจับต้องได้เพียงแค่เออร์ลิงบราฮาแลนด์คนเดียว หรือจะต้องเคี่ยวเข็นให้บรรดาแนวรุกที่อยู่รอบข้างของเขาเนี่ยกลับมาเป็นคนเดิมกันให้ได้ ซึ่งว่าไม่รู้มันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า ไล่ไปถึงแม้กระทั่งเกมรับครับ เกมรับของแมนซิตี้เนี่ยแบบ มันเคยแบบสะอาดเอี่ยมอ่องมากนะ จับใครลงเล่นก็เดี๋ยวแน่น รักษา เกมรับของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ถึงตรงนี้เนี่ย สี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะ พวกเขาโดนยิงไปถึงเก้าประตู มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยนักเท่าไหร่ และโดยเฉพาะในเกมที่คุณแพ้ บรรดาตัวรับ ก็มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับเพราะว่าตัวเลือกของเป๊ป แนวแนวรับเนี่ยมันสวิงตลอดเวลาเลยครับผู้เล่นบาดเจ็บเยอะตัวที่มีอยู่ก็อาจจะไม่ฟิตจึงอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลครับที่เราได้เห็นเชอร์ไมซิมสันปูเซ ประกันหลังดาวรุ่งวัยสิบเก้าปี ออกสตาร์ทในสองเกมหลังสุด หรืออย่างเกมนัดล่าสุดที่เจอกับไบรตันนะนะ จอห์นสโตน รูเบน ดิอาสไม่มีชื่อเลยครับไม่ได้เดินทางไปด้วย ขณะที่ตัวสำรองในซุ้มร่างสำรองนะฮะยังมี มาเนล อาคานจี นิชันอาเก้ แต่เป๊ปก็บอกว่าทั้งสองคนนั้น ยังไม่ฟิตพอครับที่จะลงเล่นได้ หรือแม้กระทั่งคลายวอลเกอร์นะ กับซีซั่นนี้แทบจะไม่ได้ซ้อมเลย แต่ก็ต้องจำเป็นลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกสองนัดหลังสุด มันจึงทำให้ความนิ่งในเกมรับของแมนซิตี้มันเปลี่ยนไปครับ จากช่วงแรกเนี่ย ความเสถียรยังคงอยู่ครับเราก็จะเห็นตัวหลักๆนะนะดีอาร์ส กวาดิโอ อากันจี ริโกรูอิสที่ยืนแบ็คขวาอยู่เรื่อยๆซึ่งสามเกมแรกถ้าย้อนกลับไปในต้นซีซั่นนะฮะสามเกมแรกเป็นชุดนี้เลยครับแล้วก็ชนะรวดแต่หลังจากนั้นพอมันเกิดปัญหาครับอาการบาดเจ็บสลับหมุนเวียนกันเข้ามาเรื่อยๆรวมถึงการ หยิบจับทดลองต่างๆของเป๊ปด้วยนะครับผสมผสานกันเนี่ยบางคนจากตำแหน่งนี้ไปขยับไปตำแหน่งนั้นบางคนจากตำแหน่งนี้ขยับมาทางนี้อะไรเงี้ย มันเลยดูโกลาหลครับดูวุ่นวายไปหมดจับต้นชนปลายไม่ถูกจากภาพจำของแนวรับแมนซิตี้เนี่ยสงบนิ่ง เยือกเย็นสง่างามเก็บคลีนชีตมาปีนี้นี่ สวิงสวายมากครับ ต้องลุ้นตลอดเวลา เพราะด้วยเหตุผลที่เราบอกนั่นแหละครับ เมื่อตัวบาดเจ็บเยอะก็ต้องหมุนเวียนเยอะเมื่อหมุนเวียนเยอะ การรักษาคุณภาพมันก็ยากและโดยเฉพาะในปีนี้ที่ความฟิตของนักเตะมันยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่เรื่อยๆครับ นั่นคือสิ่งที่เป๊ปต้องเผชิญหน้าอยู่ณเวลานี้ นั่นเท่ากับว่า แหงนหน้ามองข้างบนก็มีปัญหาหันหลังกลับมามองข้างล่างในเกมรับก็มีปัญหา ตรงกลางยิ่งชัดเลยครับ เพราะขาดตัวควบคุมจังหวะอย่างโรดี้ไปถามว่าคนอื่นทดแทนได้ไหมทดแทนได้ครับแต่ต้องพิเศษกว่านี้ไล่มา หลังกลางหน้ามีปัญหาหมดเลยครับ ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนเรือใบก็อาจจะคาดหวังนะครับว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติสถานการณ์มันอาจจะดีขึ้น ตัวเลือก อาจจะกลับมาได้มากขึ้น หรือความเข้มข้นในการแข่งขันต่างๆเนี่ย มันอาจจะกลับมาอยู่ในความคุ้นเคยในมือของแมนซิตี้อีกครั้งนึง เพราะทุกคนก็รู้ดีครับ นี่คือยอดทีมแห่งอังกฤษณปัจจุบันครับ ถ้าพวกเขาติดเครื่องเมื่อไหร่แล้วก็ ไอการเข้าเข้าเบรกแบบชนะยาวๆเนี่ย มันมีให้เห็นอยู่แล้วครับ สิบนัดสิบห้านัดเคยมาหมดแล้ว เคยทำสูงสุดชนะติดต่อกันสิบเก้านัดก็มีครับ นั่นคือมาตรฐานครับ ที่แมนซิตี้นั้นเคยทำเอาไว้ และทุกคนก็ยังมีความเชื่ออยู่ว่าต่อให้คุณจะเจอวิกฤตแบบนี้แพ้สี่เกมรวดติดต่อกัน แต่สุดท้าย แมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้อยู่ดีคุณไม่มีทางที่จะตัดชื่อของทีมทีมนี้ออกจากสารระบบได้เลยครับเพราะถ้าพวกเขากลับมาติดเครื่องเมื่อไหร่แล้วก็ ทุกสิ่งอย่างมันจะแบบ พุ่งฉิวอย่างที่เราคุ้นเคยนั่นแหละครับ แต่มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งงานที่ท้าทายของเป๊ปครับโดยสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัญหามันมีแบบทุกแดน หลังกลางหน้าและตัวเลือกที่ดีที่สุดของทีมก็ แทบจะไม่เคยได้ลงเล่นพร้อมกันเลยครับ สภาพความฟิตอาการบาดเจ็บหมุนเวียนนักเตะ มันวนไปแบบนี้เรื่อยๆครับนี่คือความท้าทายของยอดโค้ชอย่างเป๊ปครับว่าจะทำอย่างไรครับคนที่ต้องรับผิดชอบลงสนามในเกมนี้จะทำอย่างไรครับเพื่อให้กลับมาอยู่ในมาตรฐาน ที่ถูกต้องอีกครั้งมันอาจจะเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ที่เราทุกคนอยากจะรู้เหมือนกันสุดท้ายครับคลายวอลเกอร์ นักเตะ senior กัปตันทีมของสโมสร ให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ผมอยากจะเห็นอะไรมากขึ้นจากนักเตะในทีมของเรา เราต้องแสดง character ของเราออกมาอีกครั้ง ตลอดแปดปีที่ผ่านมาเราชนะแทบทุกการแข่งขันแม้กระทั่งเรื่องของการครองเกม สิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราดูยะโสโอหัง ราวกับคนคาบซิก้าลงเล่นในสนามฟุตบอลซึ่งเมื่อมันเป็นแบบนั้นทุกอย่างก็เป็นเรื่องยากเหมือนสะกิดนะครับว่า ปัญหามันเกิดขึ้นเรารู้ครับแต่สุดท้ายคนที่เหลืออยู่นั่นแหละ ต้องช่วยกัน วอลเกอร์พูดต่อครับมันเป็นช่วงเวลาที่ผมในฐานะนักเตะ senior และคนอื่นๆจะต้องประคับประคองและดึงเอาบรรดานักเตะรุ่นน้องๆหรือคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์เนี่ยออกมาลุยพร้อมๆกันเราต้องแสดงให้เห็นว่าพื้นฐานที่พวกเราต้องการในที่แห่งนี้คืออะไร มาตรฐานของเราอยู่ตรงไหนสร้างทีมทีมนี้สร้าง character แบบนี้มาแปดปี และเราจะใช้มันเพื่อผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้บทสรุปก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ทุกคนเจอปัญหาได้แต่อยู่ที่การรับมือครับและคนที่เหลืออยู่เนี่ยแหละครับจะต้องช่วยกันแก้ปัญหานั่นคือสิ่งที่คลายวอลเกอร์บอกทิ้งท้ายไว้แบบนั้นครับเอามาฝากแฟนๆเรือใบสีฟ้านะครับว่าสถานการณ์นะฮะต้องเข้าใจว่ามันมันก็ต้องหยิบยกมาคุยในเรื่องตรงนี้แหละเพราะว่ามันคือสิ่งที่ ไม่ได้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนภายนอกแล้วกัน แต่ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับการพิสูจน์แล้วครับ ทั้งตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็ตามทั้งตัวนักเตะทุกคน ว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติแล้วจะสามารถสร้างความแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราเหมือนเดิมนะฮะ Main Stand Thailand ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ